สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่รินออกจากบ้านมาเดิน ออกกำลังกาย ข้างๆทางด่วนนะคะทุกคน แล้วก็พอดีมาเจอน้ำตกตรงนี้ โอ้โห น้ำมันไหลแรงมากเลยค่ะ โห แบบว่าเราไม่คิดว่าเราจะมาเจอน้ำขนาดนี้หลังจากที่ฝนมันตกนะคะ เมื่อวานนี้คือฝนตกทั้งวันเลยนะ แล้วดูสิทุกคนดูสิ โอ้โห เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย วันนี้มากับสามีแล้วก็ สามีเดินนำหน้าไปแล้ว โอ้โหดู ดูมันละอองมันกระจายนะคะ ทุกคนตรงตรงนี้นะ ละอองน้ำกระเด็นแล้วก็กระจายไป เพราะว่ามันมีลมมานิดๆเนาะ โอ้ เดิน ดูข้างบนน่ะ มันกระเด็นแล้วก็กระจายไปตามแรงลม ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากจริงๆทุกคน ดูสิ เฮ้ย น้ำเยอะมาก สามีบอกเข้าไปใกล้ไม่ได้นะเธอ <laughs> เพราะว่ามันจะเปียกแล้วมันหนาว <laughs> แต่เราก็จะเข้าไปใกล้ๆดู ตรงโน้นก็มีคนกำลังถ่ายวิดีโอด้วย โอ้โห สวยมาก หูย ละอองน้ำกระเด็นมาตรงนี้เลยค่ะ วู้ว้าว แล้วก็น้ำไหลแรงมากเลย ตรงนี้ โห มีรุ้งเจ็ดสีไหมอ่ะ ไม่มีค่ะ รุ้งเจ็ดสีไม่มี โอ้โห ดูละอองมัน รั้วตรงนี้เปียกหมดเลยดูสิ หูหญ้าตรงนี้ก็เปียกหมดเลยนะ ดู มันไหลลงมาตรงนี้อืม อู้สวยมากค่ะ โอ้ย สุดยอดมากเลย ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ ดวงอาทิตย์ด้านบนก็สวยมากเลยค่ะวันนี้ดู เก็บเกี่ยวบรรยากาศ สักครั้งหนึ่งให้เต็มที่ก่อนค่ะทุกคน ดูน้ำนะน้ำก็ไหลแรงแรงนะ ไปค่ะเดี๋ยวเราสองคนจะไป หาที่ดื่มกาแฟกันสำหรับวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันหยุดของครอบครัวเนาะ แต่ว่าลูกสาวไม่ได้ออกมาด้วยเราสองคนก็จะไป ตามประสาคนแก่สองคนค่ะทุกคน และตอนนี้ก็คือมุมไกลนะคะของน้ำตกเนาะซึ่งพวกเราก็เดินออกมา จากตรงนั้น แล้วก็กำลังจะกลับไปที่รถค่ะ แล้วก็มาถึงคลองน้ำตรงนี้นะซึ่งตรงต้องบอกว่าน้ำมันเยอะมากแล้วก็ไหลแรงมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูน้ำในคลองหน่อย อู้ น้ำปีนี้ น้ำหลาก โอ้โห นี่คือเมื่อวานนี้ก็ตกทั้งวันนะคะฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานแล้วเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งจะอากาศดีขึ้นนิดนึงนะ นี่ ไหลไปทางโน้นนะคะ แล้วก็ มาฝั่งภูเขาฝั่งนี้ก็เป็นน้ำตกเมื่อกี้ค่ะ ไป ไปกันดีกว่า สามีนำหน้าไปแล้ว